ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์บนแพลตฟอร์ม Facebook ของเรานั่นเองนะครับจะมีวิธีขั้นตอนยังไงเข้ามารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ดูผ่านคลิป short คลิป reel นะครับก็สามารถสแกน QR code ตรงซ้ายมือเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะครับจะอยู่ขวามือด้านบนนะครับผมสมัครสมาชิก เพียงแค่กรอกชื่ออีเมล แล้วก็รหัสผ่าน 2 ครั้งนะครับ อย่าลืมติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับผมก็สามารถลงทะเบียนด้วยบัญชี Gmail ได้แหละครับพอลงทะเบียนอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลย หน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะผมจะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับ ส่วนด้านบนนะครับผมก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ ให้เราไปเลือกตรงแพลตฟอร์ม Facebook ของเรานั่นเองนะครับ เข้าไปที่หมวดหมู่นะครับผม นี่นะครับผมจะอยู่ล่างๆเลยนะผมผู้ติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นอันนี้ละกันนะครับผม ในส่วนของบริการมีให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลือกเป็น ตอนนี้ละกันนะครับผมเพิ่มผู้ติดตามนะครับ ในส่วน ก่อนสั่งซื้อนะผมก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับ ในส่วนลิงก์นะครับผมให้เราไปที่หน้าโปรไฟล์ Facebook ของเรานั่นเองนะครับ กด Copy ลิงก์มาเลยครับ กดวางเลย ในส่วนจำนวนนะครับผมก็คือจำนวนที่เราจะเพิ่มผู้ติดตามของเราไปนั่นเองนะครับผมเอาสัก 100 คนละกันนะครับค่าใช้จ่ายเพียงแค่ 2.4 บาทเองเท่านั้นนะครับผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ พอตรวจสอบอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดส่งไปได้เลยครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้นะครับ ได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะครับ หรือว่าเข้าไปดูที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้ครับ สถานะก็ขึ้นนะครับ ผมว่ารอดำเนินการนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเพิ่งใช้ไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์โปรไฟล์ Facebook ของเรานั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นค่าใช้จ่ายของเรานะครับผม 2.4 บาทนะครับ ตรงนี้เป็นปริมาณที่เราเพิ่มผู้ติดตามไปนะครับผม 100 คนนะครับสำหรับใครนะผมที่ยังไม่ได้เติมเงินหรือว่ายังไม่มีเครดิตนะครับ เข้าไปที่เมนูเติมเงินนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะมีสแกน QR code True Money Wallet นะครับสำหรับใครนะครับผมที่เติมเงินผ่าน QR code นะครับได้รับโบนัสเพิ่ม 5% เลยนะผมเพียงแค่เติมเงิน 1,000 บาทขึ้นไปนะครับ True Money Wallet ก็มีเหมือนกันนะครับผมได้รับโบนัสเพิ่ม 2%เลยนะครับผมเพียงแค่เติมเงิน 1,000 บาทเหมือนกันนะครับถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับใครนะผมที่มีปัญหาด้านยอดไลค์ไม่ขึ้นหรือว่าเติมเงินไม่เข้านะครับติดปัญหาต่างๆนะครับเข้าไปที่เมนูตัวช่วยเหลือนะครับเพียงแค่วางเลขออเดอร์ของเราลงไปเพียงข้อความหรือว่าส่งรูปภาพให้แอดมินกันได้เลยครับหรือว่าจะแอดไลน์ตรงขวามือด้านบนนี้ได้ครับผมก็จะขึ้นสแกน QR code มาแบบนี้นะครับแอดมินก็จะพร้อมตอบทุก 24 ชั่วโมงเลยนะครับในส่วนของเมนูบริการนะครับผมเข้ามาดูกันได้เลยนะครับมีให้เลือกเรทและราคากันเลยทีเดียวนะครับส่วนขวามือนะครับผมก็จะเป็นรายละเอียดของเรทราคาต่างๆนั้นๆนะครับผมนี่ครับ เข้ามาดูกันได้เลย สำหรับใครนะผมที่หาแพลตฟอร์มต่างๆไม่เจอนะผมให้เลื่อนตรงด้านบนสุดเลยนะครับตรงซ้ายมือนะผมเข้าไปที่หมวดหมู่นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะผม TikTok Instagram นะครับYouTube นะผม Telegram นะครับมีให้เลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับ Facebook ของเราก็จะมีเพิ่มยอดไลค์นะผมเพิ่มยอดไลค์บวกอีโมจินะครับนี่ครับผมเพิ่มยอดไลค์บวกติดตามแฟนเพจนะครับผม เพิ่มยอดแชร์นะครับผมเพิ่มคอมเมนต์นะผมเพิ่มยอดวิวคลิป reel คลิปวิดีโอนะผมหรือว่าจะมีเพิ่มคนดู live stream สดนะครับเพิ่มผู้ติดตามนะผมเพิ่มคนเข้ากลุ่มนะผมในส่วนของเมนูบริการมีให้เลือกหลากหลายเลยนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาดูกันได้เลยนะครับ สำหรับใครนะผมที่อยากจะแนะนำเว็บไซต์ดีๆแบบนี้เพื่อนนะครับเข้าไปที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับทางเว็บไซต์เขาเนี่ยอัตราค่าคอมมิชชั่นถึง 5% เลยนะครับผมเพียงแค่กด Copy link ของเราแล้วก็กดส่งให้เพื่อนๆนะครับถือว่าเป็นการสร้างรายได้เสริมไปอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมเดี๋ยวเราไปดูหน้า โปรไฟล์ Facebook ของเราเลยนะครับผมว่าผู้ติดตามของเราขึ้นหรือยังนะครับ ตอนนี้มี121คนนะครับผมขอกด refresh หนึ่งครั้งนะครับ นี่นะครับผมผู้ติดตามของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมขึ้นมาเป็น221คนแล้วนะครับถือว่ารวดเร็วมากๆเลยนะครับผมใช้เวลาไม่ถึง5นาทีเลยนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับใครนะผมที่สนใจเว็บปั๊มไลค์เว็บปั๊มเพจหรือว่าปั๊มแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ